พาเพื่อนๆนะครับ มาชมดอกพิทูเนียสวยๆครับ นี่ครับเพื่อนๆปลูกเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ จัดเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ ทั้งหมดนี่คือดอกพิทูเนียนะครับเพื่อนๆครับปลูก นะครับ เป็นซุ้มดอกไม้สวยๆแบบนี้ครับ นี่เป็น พิทูเนียหลากหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีขาวนะครับ สีบานเย็นหรือสีม่วงนะเพื่อนๆครับ นี่ปลูกเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ นี่ครับปลูกแบบนี้นะครับเพื่อน นี่ครับ สวยงามมากครับปลูกเป็นกลุ่มเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแนวทางการจัดสวนนะครับเพื่อนครับ ใครอยากจะปลูกดอก พิทูเนียสวยๆก็ ปลูกเป็นกลุ่มเป็นก้อน แบบนี้ครับเพื่อนครับนี่ครับปลูกเป็นซุ้มดอกไม้แบบนี้ก็สวยเลยครับ แปลกตาดีครับใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็สะดุดตานะครับ อันนี้คือ ดอกพิทูเนียนะครับ นี่ครับเพื่อนดูครับ อันนี้คือสีแดงครับ สีชมพูนะครับ เพื่อนสีขาวครับ เห็นไหมครับนี่ครับสีม่วงก็มีครับเพื่อนเยอะแยะเลยครับ เป็นกลุ่ม ช่วงหน้าหนาวกำลังออกดอกเลยนะครับเขาจะออกดอกช่วงหน้าหนาวนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไม้แดดนะครับ ชอบแดด ยิ่งมีแดดก็จะยิ่งดอกก็จะยิ่งสวยนะครับ แต่ปลูกแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืม รดน้ำนะครับเขาขาดน้ำไม่ได้นะครับ ถ้าขาดน้ำดอกก็จะเหี่ยวใบก็จะเหี่ยวนะครับ นี่ครับสวยครับปลูกเป็นซุ้มดอกไม้ครับเพื่อนครับ มองไปทางไหนก็สวยครับ อันนี้คือ แนวทางการปลูก ดอกพิทูเนียนะครับ ให้สวยงามนะครับ ปลูกปริมาณเยอะๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นที่สะดุดตาใครไปใครมาเห็นก็สวยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ดอกเขาสวยครับเขาออกดอกตลอดหน้าหนาวเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ สวยงามแต่ขยายพันธุ์ก็ พิธีขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับเพื่อนๆครับ พอเขาออกดอกแล้วเขาก็จะมีเมล็ด ก็เก็บเมล็ดเขาเนี่ย เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเมื่อดอก นะครับพิทูเนียนะครับปลูก นะครับ เป็นซุ้มดอกไม้แบบนี้ก็สวย ไปอีกแบบนึงครับ ใครมีไอเดียก็ จัดแบบนี้ได้เลยนะครับครับ สวยงามครับกับดอก พิทูเนียนะครับ ดอกไม้เมืองหนาวครับเมืองครับ ออกดอกหน้าหนาวนั่นเองนะครับ สวยงามมากครับ